ช่วงไลฟ์สไตล์สนับสนุนโดยสอขอนแก่น
ตัวนี้มีลักษณะเด่นเป็นอะไรบ้างล่ะครับ
ค่ะ จุดเด่นก็คือเขาเป็นเรียกว่าพันธุ์ Puli Dog นะคะ
Bully Dog ค่ะ
ใช่ มาจากฮังการีเลย แล้วก็เห็นลักษณะไหมมันจะเหมือนอะไรนะคะ
ค่ะ เหมือนไม้ถูพื้นอ่ะอ๋อ
เหมือน ถูกต้อง มันจะเป็นพันธุ์ไม้ม็อบน้อย ตัวแรกของประเทศไทยที่นำเข้าเลย
อ๋อ ตัวแรกของประเทศไทย
ใช่ ค่าตัวเท่าไหร่รู้ไหมคะ
โอ้
ห้าแสนบาท
เอาไหม
ซึ่งอันนี้เขาเป็นแชมป์ฮังการีด้วยนะคะ
สักตัวไหม
ได้เป็นแชมป์มาเลยมีค่าตัวที่สูงหน่อย
ค่ะ เออแล้วเห็นไหมคะว่าขนเขาแปลก
คือ
ใช่ครับ
ๆลักษณะเขาเป็นอย่างนั้นเหรอคะคุณเอ
คือต้องถักตั้งแต่ตอนเล็กๆ เหมือนให้ dreadlock แล้วพอนั้นยาวเขาจะยาวมาอย่างนี้ตลอดเลยอะค่ะ
อ๋อ
จะไม่มีการเปลี่ยนแปลงก็จะอาศัยความยาวเรื่อยๆ
อ๋อ
จะไม่ต้องถักเพิ่ม
อ๋
ค่ะ
แปลว่าตอนเกิดมานั้นก็ยังไม่ได้เป็นรูปแบบ
อ
ตอนแรกยังอะค่ะ ถ้าเล็กๆนะคะ ประมาณที่สองสามเดือนเนี่ยเขาจะเริ่มถักเลย พอถักเป็น dreadlock ปุ๊บพอเขาโตขึ้นมันก็จะยาวมาเรื่อยๆเลยอะค่ะ
อืมแม้ในเมืองไทยคงไม่มีไม่กี่ตัวเนาะ
ใช่มีตัวเดียวค่ะตัวแรกของเมืองไทยเลยค่ะ
เอาตัวเดียวเลยเหรอ โอ้ โหนะคะแต่ลักษณะนิสัยเขาเป็นยังไงคุณเอ๋
เขาใจดีอบอ้อมอารีนะคะ
ใจด
ชอบเล่นกับเด็กจริงๆไม่ดุร้ายไม่อะไรเลยค่ะ
ี อ่า ค่ะ
เป็นสัตว์เลี้ยงจริงๆเลย สามารถเป็นเพื่อนเราได้
เออเดี๋ยวให้กั้งเข้าไปอยู่ในกรงด้วยดูสิ
แล้วก็เชื่อฟัง <laughs> ได้เดี๋ยวเชิญเลย น้องลองทดสอบเลยก็ได้
อ่าจะใจดีไหมนะคะอ่านี่สำหรับตัวแรกชื่อว่า
ค่ะ อ่าเป็นพันธุ์
Bully Dog
Puli Dog ค่ะ
พันธุ์ Bully Dog นะคะ
ค่ะ
นี่คือ Amazing ตัวแรกนะเป็นหมาไม้ม็อบ
ใช่อันนี้มาจากฮังการี
ฮังการีเลยนะคะ
ค่ะ
ต่อไปดูตัวต่อไปไหม
ค่ะ โอเคค่ะเชิญเลย
อ่ะไปดูแบบ big big หน่อยเอ๋อ่าไปค่ะ
ใหญ่เลยนะคะ ได้เลยค่ะ
Come as you are.
คุณเอครับแล้วตัวนี้ใหญ่มากเลยครับ
ค่ะ
อ๋อ
มีสายพันธุ์อะไร
อ๋อเขาชื่อเซนทรัลเป็นพันธุ์ Central Asian นะคะ
ค่ะ
อันนี้อายุประมาณสองขวบเองนะคะ
สองขวบ
ใช่สองขวบนะคะใช่
ตัวขนาดนี้ โอ้โห
เป็นหมาที่ใหญ่ที่สุดนะคะ อันนี้ก็จะนำเข้ามีไม่กี่ตัวในประเทศไทย
ค่ะ
ก็มูลค่าก็ห้าแสนกว่าเหมือนกัน เป็นแชมป์เหมือนกันเมื่อปี
อืม
สองพันสิบ นะคะ
ค่ะลักษณะนิสัยเขาเป็นยังไงเนี่ยตัวใหญ่ๆแบบ
ค่อนข้างจะกล้าหาญเป็นนักสู้เหมือนกัน แต่ก็ใจดีบางอารมณ์ก็มีบางอารมณ์ใจดีเหมือนกันนะคะ ขึ้นอยู่กับผู้เลี้ยง แล้วก็จังหวะของอารมณ์เขาเหมือนกัน คือสัตว์ก็เหมือนคนนะคะ บางทีก็มีอารมณ์เสียอารมณ์โกรธอารมณ์รักอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
ขึ้นอยู่กับผู้เลี้ยงจะออกอารมณ์อะไรกับเขา
ค่ะ
เขาก็จะตอบสนองแบบนั้น
อ๋อแต่ที่เห็นนี่คือใหญ่ใหญ่ที่สุดหรือยัง
ใช่ ยังค่ะยังนี่เพิ่งสองขวบ เต็มที่เขาสามขวบเขาจะหยุดโตก็ต้องรออีกประมาณปีหนึ่งก็จะโตกว่านี้นิดหน่อยอะค่ะ
มีอีก ค่ะ
ไม่เยอะไม่เยอะ
ค่ะ ถ้าเขายืนนะเขาใหญ่กว่าพวกเราอีกนะเนี่ยใช่ไหม
<laughs> ใช่ ถ้าเขายืนเกาะนี่จะเหมือนแบบผู้ใหญ่เกาะต่อสู้กันเลย
อ๋อ เดี๋ยว ก้างเราไปเทียบเราเข้าไปเทียบ
<laughs> ไอ้ก็ให้น้องเขาในโก
ให้น้องเข้าไปเทียบดูนะคะ แต่นี่ดูเขาเขานอนอยู่ตรงนี้นะอ่า
ค่ะ ใช่ค่ะคือเขาจะขี้ร้อนหน่อยเพราะเขามาจากเยอรมันนะคะก็พันธุ์ก็จะเป็นค่อนข้างชอบอากาศเย็น
ค่ะ อ๋อ ค่ะ เห็นไหมคะ อันนี้ Amazing ในความใหญ่ Amazing ยัง
ค่ะ เราเอามาให้คนไทยได้เห็นกันไม่ต้องบินไปถึง
มากเลย
อ่าแต่สองสองตัวก็
เยอรมัน
Amazing เป็นล้านละ
ใช่ค่ะอันนี้เกี่ยวกับสุนัขอย่างเดียวเลยแค่สองตัวแรกค่ะโอเคค่ะ
ไปตัว อ่าไปตัวที่สามละนะโอเคคุณเอ๋ค่ะตัวที่สามเป็นอะไรเดี๋ยว
เราจะดูอะไรดีอยากดูลิงอยากดู meerkat หรืออยากดูอะไรดีคะ
อยากดูอะไรที่อยู่กันในหนังที่เราเคยคุ้นกัน
โอเคงั้นมาดากัสการ์ก็คือ meerkat เลยค่ะเดี๋ยวเชิญเลยค่ะค่ะ
อ่านะคะเอานะคะเดี๋ยวไปดูตัวที่สามค่ะ
ค่ะ
คุณเอครับแล้วตัวนี้ค่อนข้างจะคุ้นมากเลยครับเห็นที่มาดากัสการ์
ค่ะ ใช่
มีชื่อว่าอะไรอะครับ
อ่าเขาเรียกว่า meerkat นะคะแล้วเราจะสังเกตเห็นเหมือนว่าเวลาเขายืนปุ๊บเขาจะชอบยืนอย่างเงี้ยเวลา
แคทนะครับ
นี่
เป็นใช่เหมือนในหนังในมาดากัสการ์เลยนะคะนิสัยเขาจริงๆก็คือชอบอยู่เป็นฝูงแล้วก็จะไม่ค่อยทะเลาะกันเหมือนกับแสดงความปองดองอะไรประมาณนี้ใช่ถูกต้องนะคะ
อ่า อ่า สามัคคีกันเนาะเออค่ะ
เห็นว่าสัตว์ตัวนี้นั้นมีการส่งกลิ่นใช่ไหมครับ
ค่ะ มันเหมือนเป็นสัญชาตญาณของสัตว์ที่อยู่ในโลกกว้างเยอะๆค่ะเหมือนกับว่าให้เออติดที่จะภัยจะมาแล้วนะส่งกลิ่นกับให้เพื่อนๆให้เตรียมระวังตัวอะไรค่ะเป็นเทคนิค
อ๋อ
เหมือนส่วนตัวของแต่ละพันธุ์ของสัตว์เลี้ยงอะค่ะ
แหมมีระบบจัดการ
จัดการเตือนภัย
อ่าเตือนภัยสามัคคีกันด้วยรวม่กันเป็นกลุ่มเป็นก้อน
ใช ใช่ ชอบอยู่เป็นฝูง
เออนะคะ
ค่ะไม่ไม่ทะเลาะกันอะไรเงี้ยค่ะดูแลกัน
ค่ะ เออนะคะดูซิสัตว์น่ารักทีเดียวนี่ก็ความ Amazing ในลักษณะนิสัยเหมือนกันนะ
ใช่ ค่ะค่ะใช่อันนี้ก็มาจากแอฟริกาใต้เลยค่ะ
แต่ แอฟริกาใต้เลยนะคะแต่เราก็คุ้นกันแหละ
ค่ะ ใช
ใช่ไหม่คะ
ใช่ ดูจากใน
คุณก็เป็นฟอร์มแอนิเมชัน
อ่า
ใช่เป็นหนังแอนิเมชันไป
นะคะ
ค่ะ
ไปละสามตัว
ใช่แล้วค่ะ
Amazing ตัวที่สี่คือ
เราไปออสเตรเลียเนาะ
อ่าไปค่ะ
โอเคไปดูพอสซัมกันค่ะ
โอเค
ได้ค่ะ
ตัวนี้เนี่ยมีลักษณะที่แปลกออกมามากเลยครับเนี่ย
อืม
อืม
มีชื่อว่าอะไรอะครับ
เขาเรียกว่า Red Hand Tamarin นะคะเอ่อ Red Hand Tamarin ก็คือลิงจิ๋วมือสีทอง
ลิงจิ๋วมือสี
นะสังเกตสังเกตที่มือเขาจะมีสีทอง
อ๋อนี่ไง
ตรงปลายเท้าเขาอาจจะเป็นสีทองนะคะ
อ่า
ในเมืองไทยเนี่ยจะมีไม่ถึงสิบตัวแล้วก็เขาขายเป็นคู่คู่ละประมาณแสนห้านะอันนี้เริ่มเริ่มเริ่มเป็นที่นิยมแล้วคือถ้าไม่รวยนี่ซื้อไม่ได้
อ๋อ ซื้อไม่ได้นะคะ
เพราะต้องมีเรื่องการดูแลรักษาแล้วมีกรงส่วนตัวอะไรเงี้ยค่ะค่ะ
ค่ะ เออลักษณะเขาก็เหมือนลิงเรา
เหมือนลิงทั่วๆไปค่ะเลี้ยงเพื่อดูความน่ารักอะไรเงี้ยค่ะแต่เขาก็จะเชื่องก็จะมีอารมณ์มาเล่นเหมือนเก็บหมัดเก็บอะไรกันคุกคีกันแสดงความน่ารักเหมือนลิงคล้ายๆบ้านเราอะค่ะ
เออ ค่ะ
ค่ะ
เหมือนโอ้นะแต่ว่าลักษณะเด่นอย่างที่บอกแหละตัวเขาจะสีสีดำแต่
สี ชายตัวเขาจะขนาดนี้ตัวสีดำแต่เท้าสีทอง
อ่า สีทองอ่า
ค่ะ เป็น Red Hand Tamarin อันนี้มาจากอเมริกาใต้
แปลกเชียว ในเมืองไทย จากอเมริกาใต้ในเมืองไทยเยอะยังคะคุณเอ๋
ใช่ค่ะ ตอนนี้มีไม่ถึงสิบตัว
มีไม่ถึงสิบ
ค่ะ
แต่ว่ากำลังนิยมใช่ไหม
ใช่เริ่มเริ่มเป็นที่นิยมของในหมู่ของคนรักสัตว์เลี้ยงแปลกๆอะค่ะ
อ่าตัวสุดท้ายดูเรื่องความ
ค่ะ
Amazing จะเป็นยังไงนะคะตัวสุดท้ายตัวที่ห้าค่ะ
ใช่ค่ะ
คุณเอ๋ครับ
ค่ะ
ตัวนี้อยู่ตรงไหนล่ะครับเนี่ยมอง
มันเหมือนขี้อายเนาะ
อ๋อหาไม่เจอ
ค่ะเขาจะอยู่นอนอยู่ข้างในนี้นะคะ นิสัยก็จะขี้อายชอบอยู่โดดเดี่ยวอะค่ะค่ะค่ะ
สัตว์ตัวนี้นี่ชื่อว่าอะไรล่ะครับ
เขาเรียกพันธุ์ Streaked Possum นะคะ ถ้าคนไทยจะคล้ายๆ Sugar Glider ที่ถ้าคนไทยนิยมเลี้ยงจะเลี้ยง Sugar Glider แต่นี่จะเป็นอีกพันธุ์หนึ่งที่มาจากออสเตรเลียค่ะ
ค่ะ
แต่เป็น Streaked Possum นะคะค่ะ
อืมถ้าทางจะขี้อายจริงๆแหละ
ขี้อายขี้อาย
เราพยายามจะหาว่าเขาอยู่ตรงไหนเราเจอแล้วก็นอนอยู่ในนู้นเออ
ใช่ชอบอยู่สันโดษนะคะไม่ชอบสุงสิงกับใครค่ะ
ค่ะ ในประเทศไทยเยอะไหมคะคุณเอ๋
มีไม่เกินสามตัวค่ะ เพราะว่าเพิ่งเริ่มนิยมกัน ถ้านิยมมากๆก็จะเป็น Sugar Glider แต่นี้จะเป็นอีกพันหนึ่งที่เป็น Streaked Possum ค่ะ
ค่ะแต่ว่าดูเขาตัวใหญ่กว่าชูการ์ไรเดอร์
ตัวตัวจะใหญ่กว่า Sugar Glider ค่ะ
เออนะ
ก็เลยเพิ่งเริ่มนิยมกัน ก็ตัวก็จะคล้ายๆกึ่งประมาณกระรอกบ้านเราอะค่ะ แต่ว่าจะตัวใหญ่กว่า
นะคะโหเห็นไหม
ค่ะ
Amazing ทั้งห้าตัว
ใช
นะคะวันนี้เอามาให้ชม
่ อันนี้ก็มาจากออสเตรเลียนะคะเป็นพันธุ์จากออสเตรเลียค่ะ
จากออสเตรเลีย นะคะดูจากวันนี้เนี่ย สนุกสนาน
ค่ะ
เด็กๆเยอะ
ใช่ก็คืออย่างที่บอกเราจัดงานเพื่อสนองให้กับกลุ่มครอบครัวนะคะก็จะมีลูกๆหลานๆพามาชมกันค่ะ
นะคะคุณเอ๋ ค่ะ อ่านะ
ไม่ต้องบินไปไกลถึงต่างประเทศก็มาที่เซ็นทรัลพลาซ่าเราได้ค่ะ
อ่านะคะเดี๋ยวย้ำกันอีกครั้งหนึ่งนะคะว่าความ
ค่ะ
Amazing ที่นี่ในอยู่ในงาน
ค่ะ
Amazing Pet Showcase สองพันสิบสอง นี่เองนะคะค่ะวันนี้ต้องขอบคุณคุณเอมากค่ะที่พาเรา Amazing แบบนี้ขอบ
ค่ะ ค่ะยินดีค่ะ พาทัวร์ค่ะขอบคุณยินดีค่ะ
ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ
寒空の下、暗がりの街、君と僕と二人はただ歩いた。
นี่ที่รับปรึกษา อาการของสัตว์
งั้นเราเข้าไปดูกันไหมครับ
ได้ค่ะค่ะหมอสวัสดีค่ะ
อ๋อสวัสดีค่ะ
สวัสดี
วันนี้มีอะไรให้หมอช่วยไหมคะ
พอดีว่าช่วงนี้เป็นช่วงที่อากาศเปลี่ยนแปลงครับ ก็ผมก็สงสัยว่ามีข้อแนะนำในการเลี้ยงสัตว์
ค่ะ
เออยังไงบ้างใช
เป็นยังไงบ้างครับช่วงนี้
อืมใน่ช่วงนี้ที่อากาศที่ค่อนข้างจะเปลี่ยนเนี่ยถ้าถามสภาวะเดิมเคยร้อนช่วงนี้เริ่มเย็นขึ้นนะคะ
ค่ะ
ใช่ครับ
สิ่งแรกก็คืออาจจะต้องระมัดระวังเกี่ยวกับการที่น้องจะเป็นหวัดนะคะทั้งในสุนัขและก็แมวเลยนะคะโดยส่วนใหญ่แล้วที่เราเห็นก็จะมีน้ำมูกไหล
อ๋อ อืม
นะคะแล้วก็มีอาการไอดังนั้นถ้าเป็นไปได้ช่วงนี้งดอาบน้ำไปก่อนสวมเสื้อแล้วก็สังเกตอาการอย่างใกล้ชิดค่ะ
อ๋อแหม
ถ้าเกิดว่า
เราดูอาการยังไงว่าน้องหมาเราไม่สบายน้องแมวเราไม่สบายคุณหมอ
อืม จริงๆนะถามก็คือต้องเปรียบเทียบในทุกวันนะคะถ้าเกิดว่าเป็นไปได้สิ่งแรกก็คืออาจจะต้องดูว่าน้องก็ทานข้าวได้ตามปกติหรือเปล่าอุปนิสัยในการเดินไปมาดูซึมลงไหมอันนี้สำคัญนะคะเพราะบางทีเราอาจจะรู้สึกว่าเขาอาจจะมีไข้ก็ได้
ค่ะ อ๋อ อืม
บางตัวเนี่ยค่ะที่มีไข้เนี่ยก็จะรู้เหมือนกับแอบไปอยู่ในมุมต่างๆแล้วเรียกก็จะไม่มานะคะอันนี้สำคัญนิดนึงถ้าถามเราลองกลับมาบ้านแล้วลองดูนิดนึงว่าเอ๊ะเขาเปลี่ยนไปจากเดิมหรือเปล่านะคะอัน
อ๋อ อืม
อย่างนั้นก็แสดงว่าแต่ละตัวก็จะมีจะมีอาการที่แตกต่างกันไปใช่ไหมครับแล้วแต่
นี้สิ่งแรก ใช่ค่ะจริงๆแล้วเรา ต้องเทียบกับพฤติกรรมเดิมด้วย บางทีแบบเป็นคนเงียบอยู่แล้ว
อืม
อาจจะเงียบเหมือนเดิม แต่เงียบลงถือว่าผิดปกติ แต่บางตัวบางพันธุ์นะคะโอ้วิ่งเล่นตามปกติ แต่มากลับบ้านมาปุ๊บโอ้นอนเรียกยังไงก็ไม่มานี่ถือว่าผิดปกติแล้วนะคะ
อ๋อ อะไรที่แตกต่างไปจากเดิม ให้สังเกตตรงนั้นไว้ก่อนเช่น
ถูกต้องค่ะ
น้องก้างนี่เลี้ยง สิบห้า ตัว ต้องจำให้ได้เลย
อ๋อ
สิบห้า ตัวอาการเป็นยังไง
ใช่ด้วยความคุ้นเคย
ตัวนี้จากวิ่งเล่นอาจจะหงอยอยู่มุมห้องอย่างนี้ ต้องสังเกตแล้วว่าอาจจะไม่สบาย
ค่ะ ใช่แล้วค่ะ
อ๋อ
อันนี้ถือว่าเป็นลักษณะสิ่งแรกเลยที่เราสังเกตได้
ค่ะ
อันที่สองดูร่องรอยค่ะ บางตัวมีไอ การไอในสัตว์เลี้ยงบางทีนี่นะคะ
อืม
บางทีก็มีเสมหะ เราอาจจะเปิดประตูมาปุ๊บเราเห็นเสมหะอยู่บนพื้น
อ๋อ
อันนี้สำคัญมาก เราอาจจะต้องดูว่าเอ๊ะ ตัวไหนนะที่ที่แปลกไปจากเดิมนะคะ เพราะว่าบางทีเรามี สิบห้า ตัวเนาะ มันจะต้องมีบางตัวที่รู้สึกว่าเริ่มมีอาการ
อืม
หรือบางทีเราอาจจะต้องใช้เวลาในการที่อยู่กับเขาสักพักนึงอะค่ะ
อืม
พออยู่สักพักก็จะมีอาการไอนำเราก็รู้ว่าอ๋อตัวนี้นั่นเองที่มีปัญหาแล้วก็ค่อยนำมาพบสัตวแพทย์นะคะ
อืม ค่ะ เออ อ๋อ สังเกตบ้างไหม
สังเกตตลอดเวลาครับ
ตลอดเวลามีเปลี่ยนบ้างไหม
ก็ไม่ค่อยครับช่วงนี้ก็ยังครับ
ไม่ค่อย
ถ้าเกิดเราสังเกตได้ในช่วงแรกเห็นปุ๊บเอามาหาหมอปุ๊บ
อืม
ก็หายเร็วนะคะ ก็จะได้ไม่เป็นปัญหาที่ค่อนข้างหนักใจในอนาคตนะคะ
อืม เออเนาะเวลาเขาก็เหมือนเรานั่นแหละ เราไม่สบายเราก็ทุกข์
ค่ะ
สัตว์เลี้ยงเราเราก็ทุกข์นะคะ
ใช่ ใช่ค่ะ
วันนี้ต้องขอบคุณคุณหมอมากนะคะขอบ
ได้ค่ะยินดีค่ะสวัสดีค่ะ
ขอบคุณค่ะ